หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 คำสั่งในโปรแกรมประมวลผลคำปฏิบัติการสร้าง แก้ไข และตกแต่งเอกสาร รูปแบบต่างๆ
การเตรียมพร้อมก่อนการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word 2019 การเตรียมพร้อมก่อนการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word 2019 การแสดง ซ่อนสัญลักษณ์ ปุ่ม Show Hide ใช้แสดงหรือซ่อนเครื่องหมายย่อหน้าและสัญลักษณ์การจัดรูปแบบอื่น ๆ ที่อยู่ภายในเอกสาร 1. คลิกแถบ Home คลิกปุ่ม Show Hide จะปรากฏเครื่องหมายย่อหน้าและสัญลักษณ์การจัดรูปแบบอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ 2. กดคีย์บอร์ด Enter จะพบว่ามีเครื่องหมายภายทุกบรรทัดที่กดแป้นคีย์ Enter 3. คลิกปุ่ม Show Hide อีกครั้ง เครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่าง ๆ จะหายไป การปรับหน่วยวัดบนไม้บรรทัด 1. คลิกแถบไฟล์ 2. คลิกรายการออปชันตัวเลือก 3. ปรากฏหน้าต่าง Word Option คลิกที่ Advanced ขั้นสูง 4. เลื่อนแถบสกรอลบาร์ลงมาที่ Display 5. คลิกที่ลูกศรช่อง Show Measurement in Unit of เลือกหน่วยวัดเป็น Inch นิ้ว 6. คลิกปุ่มโอเค ตกลง 7. สังเกตตัวเลขบนไม้บรรทัดแสดงเลข 1 ถึงเลข 6